เต็งไปเลยสามร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ
เออ้
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นครับ อามื้อนี้มาติดตามแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์ครับผมเนาะหลังอ่า นิมิตฝันแล้วพี่น้องตองหวันยังบ่ทันได้สรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้มาตาม เนาะสำหรับตัวเลขแนวทางพ่อหมอดูตาทิพย์จะเป็นตัวไหนรอติดตามไปพร้อมกันครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับพ่อ
อ่าสวัสดีครับผม
อ่ะตามแนวทางของคุณพ่อครับพี่ครับผม คือได้ยินข่าวว่าตั้งแต่ตอนหวดคือฝันเหลียวมันเป็นอย่างไรพ่อ
<laughs> บ้านได้แจ้งบ้านได้แจ้ง
เออมันบ่มันบ่แจ้งดิฝันมืดน้ำขึ้นจัว
อ้าว <laughs> มาตามให้แล้วพี่น้องต่องวดเนาะแต่ว่าคุณพ่อยังบ่ลงรายละเอียด
ครับผม
อ่า
มันก็ บ่ได้ ยืดได้ยาวดอก
อืม
เออ
เป็นยังไงพ่อฝันว่าจังไดแต่ คืนที่แรก คืนตองหวดอ่ะ
มันไม่ได้ไปทำบุญ
อืม
มันไปทำบุญไปเอาบุญบ่ทันได้ท่านกินได้ท่านนี่อย่างหรอก
อืม
ไปเอาบุญ
เนี่ย
อืม
ไปว่า หลายคน
โอ้
อ่า
คนในบุญงานในบุญหลาย
ครับ
ว่าอีนางนึงเลยจักมาจะใส่
อ่า
โอ้ยพอดีเจ้าเขามาแล้วเนาะอาจารย์
เออ
ขอโทษพ่อไฟหลายๆคู่ขอยยืมมันเจ้าข่อยบ่ได้ใช้จักเที่ย
โอ้
อืม
ข่อยเสียมาให้เจ้าว่าซั่น
อ่า
เอาว่าซั่น นับเบิ่งสามร้อยห้าสิบบาท
ว้าว
โอ้
อืม
ใช่นี่
อืม
อืม
พ่อไม่ได้ถามว่ายืมแต่ได้ยืมอีดีบ่ล่ะพ่อ
มันจักแล้วในฝันเนาะจักว่ายืมแต่หึงแล้ว
อืม
ทักมายืมแต่เฮิงว่าติ
เออเอาให้เจ้ามันใส่
อืม เออ
เอาให้ก็เอาแล้วเนาะ
อืม
เออ
คนเอาเงินให้เนี่ย
เอาปั๊บเลยว่าเหรอ
เออย่างไปอีก แม่นั่นล่ะ
อ่า
น้ำมาอีกโอ้ยข่อยลืมมาสั่นข่อยยืมเจ้าสองเที่ยเอาเอาเอามันไปเห็นแล้วซะ
เอา
เออ
เอามาอีกร้อยห้าสิบสองเที่ย
โอ้ เท่านึงให้สามร้อยห้าสิบ
เออ
เออที่สองกับสามร้อยห้าสิบอีก
โอ
โอ้้ อืม เอามาสองเทียเลยนะมาให้
อืม
แม่น
โอ้ย
อ่า
แจ้งกลางปางบาดนี่ เอฟ ซี เอ้ย อืม
เอ้า ก็มันก็บ่ได้ตียากแล้วก็สิตีเท่านั้นตัว
เออ เออ นี่บ่ได้ตีแล้วซ้ำนี่เนาะ ตีไปเฮ็ดหยังแล้วมันเป็นตัวบัด <laughs> พ่อก็บ่ถามเลยติ ว่าเป็นหนี้แต่เหิง
ก็บ่แล้ว
เออเอาลูกเดียว
ปรากฏว่าคือจังสิเป็นหนี้กันนี่ล่ะ
อ่า
ใน
เออ
คือ
ฝันนั่นน่ะ
คือมีคู่กรณีอยู่แล้วคือ
เออ
เออ
ว่า <laughs> เออ
โอ้โหจะเฝ้าไปว่าซั่น
อ่า
มาละ ผู้ยิ่ง พอเป็นหนี้เจ้าเอาขอเสียวขึ้นให้เจ้า
เออ
เพื่อให้มันติดหนี้ติดสินกันว่าซั่น ที่แรกให้สามร้อย
โอ้ ครับ
สามร้อยก็ไปเที่ยวในงานไปเอาแล้ว
เออเออ
อืม
บ่โดนมาอีกพวกเก่าน่ะโอ้ยข่อยลืมมาสั่นสองเที่ยเจ้าข่อยยืมเจ้าว่าสั่น
เออ
อืม
เอามาอีกสามร้อยห้าสิบ
เออ
เอา
อืม
มันบวกกันมันก็เป็นเจ็ดร้อยเท่าแล้ว
เออ
โอ
อื้มสามร้อยห้าสิบก็เป็นเจ็ดเท่านั้นเนาะ
เมียน
อ้าวบาทนี่ มีหอดสองตัวเจ็ดศูนย์
<laughs> โอ
เอ้อ
หาศูนย์กับเจ็ดศูนย์เท่านั้น
เออบ่เอาหัวมาศูนย์ศูนย์เนาะพ่อ
โอ้ย
สามร้อยห้าสิบ
เออ
อ่า
ลอตเตอรี่ก็หาบ่ได้
เอ้า
อืม
หาได้แต่หาศูนย์นั่นแล้ว ถ้าสามหา
อืม
ศูนย์มันบ่มี
โอ
โอ้หาได้แต่สองตัวบ่พ่อ
้
แม่น
อื
เต็งไปเลยสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ม อ่า อื
เอา
ม
ตัวเน้นๆ ตัดไว้เบิด มันมีบนมีรางเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เออสิศูนย์ศูนย์อีกอยู่บ่พ่อ
บ่รู้แล้วมันออกไปส่วนตัว
เออ
มันสิออกมันบ่เคยพอดิ
มันออก ออกอีกได้เด้บัดนี้
เออ
ออกศูนย์ศูนย์อีกเลยเนี่ย
โอ้ย
หาวเลยมันบ่พ่อ
มันเป็นกาเจ็ดศูนย์ศูนย์อยู่บนท่านแล้ว
เออ
บ่กล้าหรอกอยู่ล่าง
เออ
น่า กันร่วมกันที่
เด้อเออ
เอา
อ่าสาม
เออบ่รวมหรอก
อ่า
สามห้าศูนย์นั่นล่ะ
อ่าคือเม็ดเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อื
อืม
ม
ตัดเอาอืมตัดก็ได้อยู่ดอก
คืออ่า เอามาใส่นี่ใส่สินแล้ว
เนี่ย
เป็นหนี้กันมาเตี้ย
ซื้อเปลี่ยนมันก็ถืออยู่แล้วหลายนะหั่น
ไม่เกิดมันมาศูนย์เจ็ดศูนย์เห็นได้พ่อ
เฮ้ย เอาเงินมาขึ้นเนาะมันก็ที่ศูนย์สามห้าสามไปซะตัว
เออ
โอ้เอาเงินมาขึ้น
เออขอที่นี่เจ้าเขาจะขึ้นให้
โอ้ โอ้ แม่นบ่ะ
เออเออ
เนาะ
โอ
ตีมัน้หลอนๆนี้
<laughs> เออเงินสามร้อยห้าสิบเอามาขึ้น
เออ
อ่า
อืมขึ้นให้ มันอยู่ในนี่ละสามตัวเลยบ่
โอ้ เออ
โอ
เออ้
โอ้พี่น้องเอ้ย ปาดโทษ
บุคคลว่าที่นี่กันนั่นละจักว่าตะเหิ
แจ้
อ่าอ่า
ง
โอ้
แจ้งจางปางตั้งแต่เมื่อตองวดมาฮอดมื้อนี้แจ้งจางปางเลย
เออ
โอ้ยขันตะมือ
ครับ
ออกพรรษาแล้ววะ
ครับ
อืม
ออกพรรษาแล้วก็ หนึ่งคำสองคำประมาณนี้ล่ะสองหรือสามนี่ล่ะ
อืม
อ่า
บ่ฝันอีกเลยแต่เพิ่น
โอ
โอ้เท่เดียวเลย
้
แม่น
มั่นใจเด้อบัดนี้
ผมว่าก็มั่นใจแล้วมันบ่ต่อบ่ไตไปใส่
อืม เอา
ได้รับเอาแล้วเรียบร้อยแล้ว
อืม เอาพ่อบ่ได้ถามเลยว่าติดตะเถิง
อ่า โอ้ หมุนเอานี่นี่นะพี่น้องเนาะอ่า
เออ
เม็ดเดียว
มันสิหนีไปเสพ้นบ่
อืม
เฮ้ยว่าไงสองในถ้ำบ่กล้าเข้าไปสอง
เออ
เออ
บ่ศูนย์แน่นอนว่าซั่น
เออ
บ่แปดศูนย์กับเจ็ดศูนย์ออกศูนย์ศูนย์เฮ้ย
โอ
เออ้
มุดทำวะเตี้ย
เออเออไปยังได้เข้าไปสิเขาได้ถามบ่กล้าเขาที่พ่อ
อย่ามันหล่นทับไปเพิ่นว่าพ่อพ่นบ่ได้ล่ะ
เออ เออ
โอ้ย
บ่เข้าเตี้ย
เอออันนี้เขาเอามาให้ได้จับเอาคนนี้ล่ะ
โอ
เออ้
เอามาให้สองเที่ย
อืม
อืมไอ้สองเทียเทียละสามร้อยห้าสิบไปสิ เอา แห่งแห่งสิส่งสิเป็นบางบางไว้อยู่เป็นบ่พ่อ
บ่บัง
บ่บางมันบ่
เลขคันคันว่า สามห้าศูนย์ กับมันศูนย์ห้าสาม
ก็
อ๋อ
กลับไปกลับมาอยู่นี่
เออ
เอาหมุนเอาอยู่หั่นละ
อยู่หั่นละอยู่นี่ละ
อืม หกประตูอยู่หั่นละ
อื ม
แต่ว่าคือคือกันเอาไว้ก็คือสองตัวเนาะพ่อเนาะ
เออ มาได้ว่าบ่ฝันกับมาฝัน
อืม
แห่งว่าตีใส่เรียกหรอก
ครับ
อืม
ฝันว่าน้องตายน้องสาวเราพ่อตายดิ
เออ
โอ้พูดนี่
น้อง เราอยู่เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเนี่ย
อืม
ตายนอนเหยียดคงลงดอยอยู่
อืม
พี่สาวตายแล้วก็เห็นมานั่งอ้อม
อืม
พี่ชายตายแล้วก็เห็น
อ๋อ
โอ้
น้องชายตายแล้วก็มาอ้อมอยู่น้ำกันพี่น้อง
อืม
ครับ
มาเผาคนตายเอาเอาไปทิมซะ เอาไปทิมแล้วเฮ็ดคือโบราณนี่
เออ
อาศัยขั้นอีหยังหักหามน่ะ
เออ
โอ้ใส่
เออ
ใส่ศาสตร์ใส่หยัง
ไปแล้วไปค้นหลุม
อืม
ค้นหลุมฝังว่าสั่น หลุมน่ะก้นคือสร้างนี่มันๆเอาเป็นคือเฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่ละว่าสั่น
เออ อืม เออ
เอาน้องสาวนี่ยัดลงในสาง
เออ
สางมันๆ
เออ
โอ้ยถือกันละเรียกศูนย์ศูนย์แน่นอน
โอ้เจ็ดศูนย์เนี่ย
เออ
เออ
อืม
ศูนย์นี่ละ
เจ็ดศูนย์หาศูนย์นี่แล้ววะที่
เออ
เราอายุเจ็ดสิบกว่าที่พ่อ ตายกับที่พ่อศูนย์นั่นกับที่พ่อเจ็ดศูนย์อีกที
<laughs>
อาจารย์ว่าเขาล็อกกันนี่ละ
เออเออเขาเราเจ็ดร้อย
อ่าอ่า
เออ
เออ
อ่าเอา
อืม
หามบ่แน่บ่นอนหาร่วมกันเนาะ
แม่นอืม
อ่าแต่ที่แน่ๆยอดเงินที่เขาเจ้ามาใส่นี่ก็สามห้าศูนย์
เออ
อ่า อืม อ่า โอ้
บ่เอาศูนย์ศูนย์
ฮะ
บ่เอาข้าว
พ่อเขียนไว้ซื้อเหรอพ่อ
เออสุดสุดนี่ขอผ่านเต้เออ
บ่เจ้ามือนอนดูวัดแหละ
เออ เอาพี่น้อง
เขียนไว้ยังสั่นละ
เออเออ
เพราะมันมีเจ็ดร้อยพอดี
นำร่วมกันเนาะ
เออครับร่วมกัน
อ่าอ่า โอ้
โอ้ฝันแก่งฝัน
อืม
ที่ไปใส่พ้นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
แก่ง
อันนี้จะพูดตายแล้วว่ากันคือโสกันนี่คนบ่ตายโอ้ยเอาไปทิ้งไหนไปก้นหลุมมันม่อนลง
ครับ
มันนอนยัดลงในหลุมฝัง
อ่าครับตาจอครับผม
สุขมานำด้วยเป็น
อ่าเฮงเฮงปังปังทุกท่านครับ ขอให้
เขาตีซะว่าถึงแล้วเท่านั้นแล้ว
ครับผม